วันนี้ทางเราจะพามาย้อนความทรงจำเกี่ยวกับพวกวิญญาณและปีศาจที่ได้ปรากฏตัวออกมาในโลกของคนเป็น เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ คอมิกและอนิเมะ ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น หรือถ้าผมออกเสียงตัวไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดพร้อมแล้ว ก็เชิญเข้ามากับ The Conjuring Universe The Conjuring Universe เป็นแฟรนไชส์สยองขวัญที่รวมจักรวาลเข้าด้วยกัน โดยภาพยนตร์ Conjuring จะนำเสนอเรื่องราวจากกรณีที่เกิดขึ้นจริงของเอ็ดและลอเรน วอร์เรน นักสืบเหนือธรรมชาติและนักเขียนที่เกี่ยวข้องกับคดีผีสิง ที่มีชื่อเสียงต่างๆมากมาย รวมถึงเป็นที่ถกเถียงอีกด้วย เมนหลักจะเล่าถึงความพยายามของพวกเขาในการช่วยเหลือผู้คนที่ถูกวิญญาณชั่วร้ายเข้าสิง ในขณะที่ภาคแยกจะเน้นไปที่ต้นกำเนิดของพวกภูตผีบางส่วนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัววอร์เรนที่อาจจะเคยพบเจอมา และในครั้งนี้เรื่องราวของครอบครัววอร์เรนจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อทำการไขคดีและเปิดเผยเรื่องราวให้พวกเราได้รับชมใน The Conjuring Last Rites สำหรับคลิปนี้แอดจะพาทุกคนมาย้อนดูเหล่าวิญญาณร้ายและปีศาจต่างๆ ที่โดดเด่นมาให้ทุกคนได้รื้อฟื้นความทรงจำเกี่ยวกับจักรวาล Conjuring กันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูตัวแรกนี้กัน The Haunted Piano เปียโนผีสิง ตามที่แอดได้ไปลองหามาพบว่ามีอยู่จริง แต่ก็มีหลายรูปแบบและหลายเรื่องเล่าเกี่ยวกับเปียโนผีสิงนี้ ดังนั้นเปียโนผีสิงจึงไม่ได้มีความลึกลับอะไรมากนัก แต่ก็อาจจะมีความสามารถในการสิงสู่ เช่นเดียวกับของต้องสาปชิ้นอื่นๆ ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ ฟรีลี่มีรี มันคือกล่องที่อยู่มุมขวาล่าง มันเป็นเกมกระดานสำหรับเด็ก แต่ก็มีรูปแบบที่เหมือนกับกระดานโอจา ส่วนวิธีเล่นของมันนั้น ผู้เล่นคนหนึ่งจะต้องยื่นมือเข้าไปในกล่องที่มีวัตถุ ยี่สิบสี่ ชิ้นอยู่ข้างใน และพยายามคลำหาวัตถุที่เห็นบนการ์ดที่ตนเองจับได้ ในส่วนของการต้องสาปนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่อาจจะคล้ายกับตัววัตถุอื่นๆ ที่ปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑ์ The Black Shuck Black Shuck หรือที่รู้จักกันในชื่อ Werewolf และ Hellhound เรื่องราวและปริศนาของ Black Shuck ถูกตรวจสอบและค้นหาโดยเอ็ดและลอเรน หลังจากที่มีข่าวข่าวเกี่ยวกับพวกปศุสัตว์หลายตัวได้ตายไปในอังกฤษ ครอบครัววอร์เรนจึงเชื่อมโยงการตายของสัตว์กับ Black Shuck จนสามารถหาวิธีผนึกและบรรจุมันไว้ในหนังสือที่เกี่ยวกับมันได้ จากนั้นพวกเขาจึงนำหนังสือนั้นกลับบ้านและเริ่มทำพิธี และขังมันไว้ในพิพิธภัณฑ์อาถรรพ์ของพวกเขา เพื่อไม่ให้มันหลุดออกมา ภายในภาพยนตร์จะเห็นถึงความสามารถของมันที่กลายเป็นหมอกได้ กฎเกณฑ์ไม่ชัดเจน เหมือนกับพวกวิญญาณ ต่างจากพวกมนุษย์หมาป่าที่พวกเรารู้จัก ซามูไร สำหรับชุดเกราะซามูไรแอดได้เคยทำไว้แล้ว สามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับ แต่ส่วนตัวสำหรับแอดแล้วความน่ากลัวของชุดเกราะดังกล่าวนี้ มันไม่มีอยู่เลย แอดมองว่ามันดูธรรมดาเกินไป เผลอๆอาจดูเท่ด้วยซ้ำ The Bride เป็นวิญญาณชั่วร้ายที่เข้าสิงชุดเจ้าสาว วิญญาณดวงนี้ถูกครอบครัววอร์เรนจับขังไว้ในห้องใต้ดิน พร้อมกับสิ่งของอาถรรพ์ชิ้นอื่นๆ ใน The Conjuring The Lover Number two หญิงสาวที่ถูกหมั้นหมายและมีชื่อว่า มาลายวอลเกอร์ ได้ไปที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในลอสแอนเจลิสเพื่อซื้อชุดแต่งงาน ในร้านดังกล่าวนั่นเอง ตัวของวอลเกอร์ได้พบกับหญิงสาวผิวซีดคนหนึ่งที่ไม่พูดอะไร เธอเพียงชี้นิ้วไปที่ทางเดินของร้านค้า ซึ่งตัวของวอลเกอร์เองก็ได้สนใจและตามไปจนพบกับชุดเดรสที่หรูหรา ซึ่งมีราคาต่ำกว่า สองร้อย เหรียญสหรัฐ โดยที่ป้ายบนชุดระบุว่า ควินเลน ตัวของวอลเกอร์เองก็ยังสงสัยว่าใครเป็นผู้ออกแบบ แต่เธอก็ยังคงนำชุดกลับบ้านด้วยความเต็มใจ หลังจากค้นหาว่าควินเป็นใคร วอลเกอร์ก็พบว่าเธอเป็นฆาตกร เมื่อเธอได้เข้านอนก็เริ่มฝันร้าย โดยได้ย้อนอดีตไปเห็นว่าควินเป็นคนแรกที่สวมชุดนี้ ก่อนวันแต่งงาน ควินได้จับได้ว่าว่าที่เจ้าบ่าวนอกใจเธอ เธอจึงโกรธ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็นำไปสู่การฆ่าเขา พร้อมกับคนอื่นๆ และควักลูกตาของพวกเขาออกมา จนในที่สุดตัวของวอลเกอร์ก็ถูกวิญญาณเข้าสิง และดูเหมือนว่าจะฆ่าคู่หมั้นของเธอในวันแต่งงาน จากนั้นชุดก็ถูกส่งกลับไปที่ร้าน โดยมีผู้หญิงอีกคนซื้อไป คราวนี้ป้ายชื่อเปลี่ยนจากชื่อของควินเป็นชื่อของมาลาย จากนั้นชุดดังกล่าวก็ถูกเอ็ดและลอเรนได้เข้ามาสืบสวน หลังจากมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเจ้าบ่าวที่เสียชีวิตในงานแต่งงานหลายครั้ง ตามเอกสารคดีของพวกเขา The Bride เป็นผีที่สิงสู่ชุดแต่งงาน เมื่อมีคนซื้อชุดไป และสวมใส่เมื่อไหร่ก็ตาม จะถูก The Bride เข้าสิง และใช้ร่างกายเหล่านั้นฆ่าเจ้าบ่าวด้วยมีด หลังจากงานจบลง ชุดก็จะสะอาดเหมือนใหม่อย่างลึกลับ และรอเหยื่อรายต่อไป เจ้าบ่าวเจ็ดคนได้เสียชีวิตก่อนที่ครอบครัววอร์เรนจะเข้ามาแทรกแซงเหตุการณ์นี้ และชุดดังกล่าวก็ถูกทำพิธีและเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์อาถรรพ์ The Accordion Playing Monkey แพทย์ที่ไม่เปิดเผยชื่อได้ค้นพบลิงของเล่นตัวนี้ และถูกซื้อโดยพยาบาลมอริน เบลเวเทอร์ จากนั้นตัวของเบลเวเทอร์จึงได้ทำพิธีกรรมบางอย่างกับของเล่นชิ้นนี้ เพื่อผูกมัดดวงวิญญาณ หลังจากนั้นสิ่งเลวร้ายก็ได้เกิดขึ้นรอบๆเจ้าของเล่นชิ้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ และความตายที่เกิดขึ้นมาอย่างเป็นปริศนา และมันเป็นวัตถุไม่มีชีวิตอีกชิ้นหนึ่ง ที่ถูกวิญญาณชั่วร้ายปลุกให้มีชีวิตขึ้นมา หลังจากที่เอ็ดและลอเรนได้ก่อตั้ง New England Society for Psychic Research ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ได้ไม่นาน พวกเขาก็ได้รับของเล่นชิ้นนั้นมา และได้ทำพิธีกรรม และปิดผนึกมันไว้ในพิพิธภัณฑ์ของพวกเขา บิลวิลกิน เป็นชายชราที่คอยปกป้องครอบครัวและบ้านของเขา เขาเสียชีวิตบนเก้าอี้ ไม่มีใครรู้ว่าบิลเป็นอย่างไร ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ในขณะที่เป็นวิญญาณ ตัวของเขานั้นเกลียดชังครอบครัวฮอดสันเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขานั้นอาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าของเขา เขามักจะอาฆาตแค้น โกรธเคือง และชอบเยาะเย้ยเด็กๆของฮอดสัน โดยเฉพาะเจเน็ต อย่างไรก็ตาม เรื่องราวก็ได้เฉลยให้เรารู้ว่า บิลกำลังถูกปีศาจวาแลกใช้เป็นเครื่องมือในการล่อเอ็ดและลอเรนมาหามัน ในช่วงท้าย The Conjuring บิลได้เข้ามาช่วยลอเรนโดยเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับวาแลกให้เธอฟัง เฟอร์รี่แมน เอ็ดและลอเรนเป็นผู้สืบสวนแฟรี่แมนเป็นครั้งแรก หลังจากที่เด็กหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตจากฝีมือของมัน พวกเขาสัมภาษณ์ผู้ได้รับผลกระทบจากวิญญาณร้ายตนนี้ ซึ่งบอกกับพวกเขาว่าเฟอร์รี่แมนเรียกร้องค่าธรรมเนียม มิฉะนั้นวิญญาณของผู้ล่วงลับจะสูญเสียไป ตัวของเอ็ดและลอเรนจึงเข้าไปช่วยเหลือ และสามารถรวบรวมเหรียญจากศพที่ถูกวิญญาณร้ายสาปแช่งได้ และได้ขังไว้ในพิพิธภัณฑ์ของพวกเขา The Crooked Man ถูกสร้างขึ้นมาจากของเล่น เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัว ด้วยรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ โดยมีรอยยิ้มบิดเบี้ยวและเสียงหัวเราะที่หลอน ตัวของมันเป็นการนำเอาวิญญาณมารวมเข้ากับบทเพลงของเด็กที่มีชื่อว่า There Was a Crooked Man มาตีความใหม่ให้ชวนขนลุก เสียดายที่ภาพยนตร์เดี่ยวของมันนั้นถูกยกเลิกไป เบชชิบาเชอร์แมน เกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง และถูกกล่าวหาว่ามีความเกี่ยวข้องกับแมรี่ทาวน์อิสทรีในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งในผู้หญิงที่ถูกประหารชีวิตในข้อหาใช้เวทมนต์คาถาในระหว่างการพิจารณาคดีแม่มดแห่งเมืองเซเลม มีการกล่าวว่าเบชชิบาเป็นลูกหลานของแมรี่ และเป็นแม่มด และยังเป็นผู้บูชาซาตาน จน ห้าสิบเอ็ด ปีต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เมื่อเบชชิบาได้แต่งงานกับเจสันเชอร์แมน เธอจึงได้ให้กำเนิดลูกออกมา เมื่อลูกของเธออายุได้หนึ่งสัปดาห์ เจสันได้สังเกตเห็นว่า ตัวของเบชชิบากำลังบูชายัญลูกของตัวเอง เมื่อถูกเปิดโปง ตัวเบชชิบาจึงวิ่งไปที่ต้นไม้ใกล้กับน้ำ เธอจึงได้รีบปีนขึ้นไปบนยอดไม้และประกาศความรักต่อซาตาน และสาปแช่งทุกคนที่พยายามยึดที่ดินของเธอ และแขวนคอตาย วิญญาณชั่วร้ายของนางยังคงอาศัยอยู่ในที่ดินผืนนั้นและคอยหลอกหลอนผู้คนที่จะเข้ามาอยู่ที่บ้านของเธอ เบชชิบ้าจะคอยทรมานครอบครัวผู้โชคร้ายที่หลงเข้ามา และในที่สุดก็จะเข้าสิงสู่แม่ของครอบครัวนั้น เพื่อฆ่าเด็กๆ ก่อนจะบังคับให้แม่ฆ่าตัวตาย ดวงวิญญาณที่ตกเป็นเหยื่อของเธอ ก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้านแห่งนี้เช่นกัน จากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พวกเรานั้นเคยได้ยิน และดูจากภาพยนตร์อย่างเหตุการณ์ใน Haunting of Perron ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โรเจอร์และแครอนเพอร์รอนได้ย้ายเข้ามาในบ้านของเบชบาพร้อมกับลูกสาว ห้า คนของพวกเขา ส่งผลให้เบชิบ้าหันความสนใจไปที่พวกเขา การหลอกหลอนจึงได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อสุนัขของครอบครัวสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของวิญญาณในบ้าน และปฏิเสธที่จะเข้าไป ในตอนกลางคืน สุนัขตัวดังกล่าวได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง ได้เคลื่อนไหวอยู่บนหลังคา และเบชิบ้าก็ได้ฆ่าสุนัขตัวนั้น ซึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้น เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เอพิลนั้นเสียใจ ตลอดหลายคืนต่อมา ครอบครัวเพอร์รอนต้องเผชิญกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติหลายครั้ง อันเป็นผลมาจากเบชิบ้าและวิญญาณอื่นๆ แม้ว่าดวงวิญญาณดวงอื่นๆ จะไม่ต้องการทำร้ายครอบครัวนี้ และทำให้พวกเขากลัวโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่สำหรับเบชิบ้านั้นกลับไม่ใช่ ตัวของนางนั้นต้องการที่จะทรมานพวกเขา และมีความตั้งใจที่จะฆ่าอีกด้วย นอกจากนี้ภายในเรื่องยังทำให้เราเห็นถึงฉากที่นาฬิกาหยุดเดินในเวลาตีสามเจ็ดวินาที ซึ่งเป็นเวลาของปีศาจ ในส่วนนี้แอดว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าตีสามนั้นเป็นช่วงเวลาที่พีคที่สุด ที่เหล่าภูตผีจะแสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ตีสามอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ใครหลายคนเชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่เจอผีได้ง่ายที่สุด จากคำบอกเล่าที่ได้ยินกันมาตั้งแต่โบราณว่าตีหนึ่งง่วงนอน ตีสองหมาหอน ตีสามผีออก บางท้องถิ่นอาจจะใช้คำว่าตีหนึ่งลมพัดแทน โดยเฉพาะในคนที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วนอนต่อไม่หลับ อาจเป็นลางร้าย หรือเป็นช่วงที่อาจจะพบเจอกับพลังงานลี้ลับบางอย่างก็เป็นไปได้กลับเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ หลังจากนั้นตัวของเอ็ดและลอเรนก็จะเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าว อย่างที่เราเห็นและจบลงด้วยดี แต่ถ้าความเป็นจริงเหมือนในภาพยนตร์ก็ดี ซึ่งในส่วนเรื่องจริงนั้นก็จะแตกต่างออกไป แอนนาเบล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ซามูเอล มันลิน ผู้ผลิตของเล่นที่ประสบความสำเร็จได้สร้างตุ๊กตาพอสเลนตัวแรกของเขาขึ้นมา และเขาต้องการที่จะมอบให้กับแอนนาเบล มันลิน ลูกสาวของเขา ซึ่งมีชื่อเล่นว่าบี วันหนึ่ง ขณะเดินทางกลับจากโบสถ์ เมื่อซามูเอลและเอสเธอร์ภรรยาของเขาจอดรถเพื่อซ่อมยาง บีก็ได้วิ่งออกไปบนถนน และถูกรถชนจนเสียชีวิต ด้วยความโศกเศร้า คู่รักมันลิน จึงอธิษฐานและขออะไรก็ได้ที่สามารถนำลูกสาวของพวกเขากลับมา ผลก็คือพวกเขาได้เผลอเรียกปีศาจออกมา โดยไม่รู้ตัว ซึ่งปีศาจนั้นได้ปลอมตัวเป็นวิญญาณของบี จากนั้นปีศาจก็ได้ย้ายไปอยู่ในตุ๊กตาตัวหนึ่งของซามูเอล เพื่อใช้เป็นภาชนะชั่วคราว จากนั้นตุ๊กตาตัวนี้ก็เริ่มปลดปล่อยความสยองออกมามากมาย ทั้งการฆ่า หรือล่อลวงจนเกิดเหตุการณ์สยองขวัญ แต่สุดท้ายตัวของมันก็ถูกเอ็ดและลอเรนนำมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของพวกเขา ทำให้มันไม่สามารถแผลงฤทธิ์ออกมาได้อีก วาแลกหรือ The Nun ในสมัยโบราณ วาแลกเคยเป็นทูตที่รับใช้พระเจ้า อย่างไรก็ตามทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งที่มีนามว่าลูซิเฟอร์ได้ก่อกบฏต่อพระเจ้า และรวบรวมทูตสวรรค์องค์อื่นๆ มาเป็นผู้ติดตาม รวมถึงวาลักด้วย หลังจากการกบฏ ตัวของลูซิเฟอร์ รวมถึงทูตสวรรค์องค์อื่นๆ ได้ถูกขับไล่ออกจากสวรรค์ ลูซิเฟอร์กลายเป็นซาตาน และทูตสวรรค์องค์อื่นๆ ที่ถูกขับไล่ก็กลายเป็นปีศาจ วาแลกไม่เพียงแต่ถูกปลดจากสถานะทูตสวรรค์ แต่ยังถูกปลดจากพลังพิเศษที่ตนมี วาแลกปรากฏตัวในรูปแบบลายลักษณ์อักษรในฐานานุกรมปีศาจ ข้อความนี้เป็นส่วนหนึ่งของภาคผนวกในคัมภีร์ ที่ถูกเขียนขึ้นในปี หนึ่งพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยโยฮันเวเยอร์ ซึ่งเป็นแพทย์ชาวดัตช์นักไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียง และปีศาจวิทยา ตามเรื่องราวในภาพยนตร์ ตัวของปีศาจตนนี้ถูกเรียกขึ้นมาโดยเดยุคที่หลงใหลในศาสตร์มืด และลัทธิซาตาน จึงพยายามเรียกพลังปีศาจจากสุสานใต้ดิน แต่กลับถูกวาติกันสังหาร จากนั้นจึงปิดผนึกรอยแยกด้วยพระโลหิตของพระคริสต์หลายร้อยปีต่อมา อารามแห่งนี้ถูกทิ้งระเบิดจากผลของสงครามโลกครั้งที่สองทำให้วิญญาณชั่วร้ายตัวเดียวกัน หลุดพ้นออกมาจากการจองจำ ปีศาจจึงแปลงร่างเป็นแม่ชี เพื่อล้อเลียนศรัทธาของพวกเธอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แม่ชีสวดภาวนา เพื่อต่อสู้กับปีศาจอย่างต่อเนื่อง แต่นั่นก็ไร้ผล เนื่องจากปีศาจได้เดินไปมาในอารามอย่างอิสระตลอดทั้งคืน จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง วอลแลกได้สังหารแม่ชีหลายคน จนเหลือผู้รอดชีวิตเพียงแค่สองคนเท่านั้น ซิสเตอร์วิกตอเรียซึ่งถือกุญแจอยู่ในมือได้ฆ่าตัวตายเพื่อป้องกันมัน หลังจากเธอเสียชีวิตได้ไม่นาน วาติกันจึงมอบหมายให้เบิร์กและซิสเตอร์ไอรีนเข้ามาสืบสวนเรื่องราวครั้งนี้ จนสามารถหาวิธีจัดการกับปีศาจตนนี้ได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่จุดจบของมัน ตัวของมันได้แอบสิงสู่อยู่ในร่างของเฟรนชี จนได้เริ่มไปก่อเหตุขึ้นอีกครั้ง เหมือนในภาพยนตร์ที่เราได้ดูไปทั้งหมดของ The Conjuring ลาโยโรนาตามตำนานเล่าว่าลาโยโรนาเป็นหญิงสาวสวยชื่อมาเรีย เธอได้ฆ่าลูกตัวเองโดยทำให้จมน้ำเพื่อจะได้ไปอยู่กับชายที่เธอรัก แต่ภายหลังชายดังกล่าวก็ได้ปฏิเสธเธอไป ในบางเวอร์ชันก็ได้มีการเล่าว่าตัวของผู้ชายดังกล่าวนั้นก็เป็นพ่อของเด็ก และทิ้งมาเรียไปหาผู้หญิงคนอื่น หลังจากที่ถูกคนรักปฏิเสธ เธอจึงฆ่าตัวตาย เมื่อมาเรียไปถึงประตูสวรรค์ พระเจ้าจึงถามเธอว่าลูกๆของคุณอยู่ที่ไหน และเธอตอบว่าฉันไม่ทราบ เธอไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสวรรค์จนกว่าจะพบลูกๆของเธอ ตัวของเธอจึงต้องออกตามหาลูกๆที่อยู่บนโลกของคนเป็น แต่นั่นก็ไร้ผล จนทำให้เธอนั้นได้ร้องไห้ออกมา และการร้องไห้ตลอดเวลาของเธอนั้นก็คือเหตุผลที่เธอได้ชื่อว่าลาโยโรนา ในเรื่องเล่าต่างๆมากมายมีการพูดกันว่า ตัวของเธอนั้นจะลักพาตัวเด็กเร่ร่อน หรือเด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ โดยที่จะพาเด็กเหล่านี้หายไปในความมืด และใครก็ตามที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอจะถูกคำสาปจนเกิดเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับปาริเซีย อันวาเลส และลูกชายสองคนของเธอที่ถูกลาโยโรนาเข้ามาหลอกหลอน แต่สุดท้ายก็สามารถแก้ไขเรื่องราวครั้งนี้ได้ อิสลาหรือ The Occultist ในอดีตได้รับการอุปถัมภ์โดยบาทหลวงคาร์เนอร์ แต่ถึงกระนั้นตัวของอิสลากลับสนใจเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำมากขึ้นและมักจะสร้างโทเทมของแม่มดขึ้นมา ซึ่งเธอจงใจซ่อนไว้ใต้บ้านที่ครอบครัวกราสเซลที่ย้ายเข้าไปอยู่ จนเกิดเป็นเรื่องราวที่เอ็ดและลอเรนต้องเข้ามาไขคดีนี้ และเรื่องราวของนางก็ได้มีการขยายและเปิดเผยมากขึ้น ผ่าน ดี ซี Comics Series The Conjuring The Lover และนี่ก็คือเหล่าวิญญาณและปีศาจจาก The Conjuring จริงๆ แล้วยังมีปีศาจ ภูตผี และคดีต่างๆ อีกมากมาย ที่แอดไม่ได้เอามาเล่า เพราะบางเรื่องราวก็ไม่ได้ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ให้เราได้รับชม รวมถึงของต้องสาปอื่นๆ ที่อยู่ในบ้านของครอบครัววอร์เรน ส่วนตัวแล้วแอดจะชอบเนื้อหาและความสนุกของ Conjuring ภาคแรกมากที่สุด ในส่วนภาคที่เหลือ แอดรู้สึกว่าความน่ากลัวของมัน drop ลงมา แต่บางเรื่องก็หลอนอยู่นะ โดยเฉพาะแอนนาเบล และทุกคนล่ะครับ เคยดูภาพยนตร์จากจักรวาล Conjuring กันไหม หรือชอบภูตผีตัวไหนกัน คอมเมนต์บอกกันได้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่ช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ